สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ารับชมนะครับ กับร้านบันเทิงซาวด์นะครับ วันนี้ จะมีการ ไลฟ์สดนะครับ กับแอม ที่เป็นประเด็นสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแอมบอสเทค นะครับบอสเทค สองพันสี่ rms นะครับ ที่เป็นประเด็นอยู่สองแท่นในขณะนี้ นะครับ ตอนนี้เตรียมค้อนไว้เรียบร้อยครับ สิพังคือสิบ่พังกะมื้อนี้นะครับ มาเบิ่ง นะครับ สวัสดีหกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดแรกกดใช้นะครับสำหรับแอมที่เป็นประเด็นในขณะนี้นะครับ สวัสดี สิบสี่ ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มีสองท่านนะครับ เข้ามาตอนนี้ ก็เป็นบอสเทค สองพันสี่ นะครับ สองพันสี่ rms นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตัวนี้สภาพสวย สวัสดีช่างพรธนกิจนะครับ กับประเด็นที่เป็น ประเด็นนะครับสำหรับแอมตัวนี้นะครับ บางคนบอกแท้ บางคนบอกก๊อปบางคนบอกปลอมใจเย็นๆนะ <laughs> กายถึกๆจักแล้วใจหายมากกันสิเฮ็ดไปทั่วตัว นะครับ อาจารย์ธนวัฒน์ นี่นะครับ พาชมก่อนนะครับ เบื้องก่อนนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าตัวนี้มันจะมีเจ็ดคู่นะครับ ถ้าเป็นของแท้มันนะ หนึ่งสองสามสี่ เอาทางนี้บัง เอาใหม่เอาใหม่ทางนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับ มันก็มีเจ็ดคู่นะครับ ทางนี้สวัสดียี่สิบเจ็ดท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมสวัสดีอาจารย์สมพงษ์ด้วยนะครับ สวัสดีสมหมายซาวมินซาวร้อยเอ็ดนะครับ นี่แหละครับแอมที่เป็นประเด็นนะครับเอ่อ แต่ตัวนี้ก็คือจะมีติ๊กเกอร์ของบอสเทคนะครับ ติดอยู่ เพราะปีสิบเอ็ดนะครับ ต้องไปสืบค้นว่าปีสิบเอ็ดนี่มันมีก๊อปหรือมันมีอะไรยังไงนะครับสิบสามศูนย์ห้าปีสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ไวสติกเกอร์ข้างๆพาส อันนี้เตรียมค้อนไว้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเบิ้งนะครับเดี๋ยวทุบสู้เบิ้ง <laughs> สวัสดีจานไพวันด้วยนะครับสีทุบบอจานคิดว่าท่านแหละครับ พิจารณาช่วยกันครับ <laughs> rms นะครับบอสเทค rms สองพันสี่ สองพันสี่ rms สวัสดี สี่สิบหก ท่าน สี่สิบเจ็ด ท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เจอมาหลายท่านแล้วครับ พี่ใจเย็นๆ ช่างพรนะครับ อาจารย์ช่างพรธนกิจอิเล็กทรอนิกส์นะครับ สภาพภายนอกก็สวยนะครับ สวย นะครับ มีสติกเกอร์ย่างดีนะครับ แต่ท่านนี้ท่านนี้รู้สึกว่าจะไม่มีแต่ว่าสภาพสวยมีวอยด้วยนะครับ นี่นะฮะวอยรับประกัน รู้สึกว่าจะ มันสีกรอบหอดไว้ผุนแล้วนะครับ ตัวนี้ได้มาจากรถแห่นะครับ นี่นะครับ มีไวบอสเทคอย่างดี นะครับ แต่ว่า เห็นหลายท่านบอกว่าก๊อปนะครับ สวัสดีตุ้ม เอส พี Sound นะครับหกสิบสองท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม นะครับ เป็นประเด็นอย่างมากนะครับสำหรับแอมตัวนี้สำหรับใครที่รับชมอยู่ก็ดูช่วยหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นแท้หรือเป็นก๊อปนะครับ หม้อแปลงก็เป็นสองลูก นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ว่าอะไรนะครับ ผมแกะไม่ได้หัวน็อตมันหลุยนะครับ หัวน็อตมันหลุยสองหัวนะครับ <laughs> สวัสดีสมส่วนด่วนใหญ่นะครับเอ่อ อมรด้วยนะฮะเจมอนคนสวย เอ่อ อาจารย์เจมส์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ซื้อมากกับแปดสิบห้านะครับ เพราะว่าตีมาจากรถแห่มันแปดสิบห้า ก็ว่าได้ ตัวดีตัวแท้นะครับมา พอแต่เอามาลงขายนะครับก็หลายท่านทักเข้ามาว่ามันเป็นของก๊อป นะครับ ก็เลยเอามาสู่เบิงนะครับ นี่นะครับเบิงดูกันชัดๆสวัสดีเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม นะครับ ทุบครับนี่ละจังหวะอยู่นี่ละนี่ควัน เตรียมมาแล้ว <laughs> สวัสดีนะครับ ท่านอาจารย์เทิดไทยด้วยนะครับ ดูข้างหลังนะครับ พาชมข้างหลัง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ข้างหลังนะครับก็จะเป็นผมก็ไม่เคยดูสักทีนะครับ ไม่เคยสังเกต อันนี้ก็จะมีปุ่มกด parallel กด stereo นะฮะ parallel แล้วก็ stereo มี input นะครับ แล้วก็มี อะไรต่างๆของเขา นี่แหละครับ มันก็เฮ็ดคือเนาะนะครับสองฟิวอีกต่างหาก ไอเราเห็นสองฟิวเราก็นึกว่าได้ของดีได้ของอันนั้นนะฮะ ต้องให้ช่างผู้ชำนาญนะครับ ขายครับขายขายแน่นอนครับอาจารย์จิม นะครับ ไทยยังประดิษฐ์ได้เลยห่วยสร้างวาด แอมบอเทคเป็นแอมของไทยนะครับ แต่ว่าตัวก๊อปเนี่ย ผมไม่รู้ว่าก๊อปมาจากไหนยังไงนะครับ ถ้าเป็นตัวก๊อปนะ ดีก็แอมประกอบใช่ครับ แมนครับ ดีก็แอมประกอบแน่นอนครับ แต่ว่าราคาก็ขายถูกนะครับ ขายซ้ำราคาทุนแปดสิบห้านะครับ พี่น้องครับ เก็บไว้ใช้ซะห่วยเก็บไว้ใช้ยังไงเสียแก๊สข่อยเศร้าเฮ็ดแล้ว มันอยู่กันเฮ็ดจังได๋ตอนนี้ <laughs> อยู่พี่บ้าเสียหมาว่าจังไดเศร้าเฮ็ดเรา เมียแล้วเฒ่าแล้วบ่ไหวแล้วนะครับ แต่เห็นหางเคียงเดี๋ยวนี้ก็บ่คึกแล้ว <laughs> เด่นซาวมิวสิกนะครับ สวัสดีแปดสิบแปดท่านนะครับ ที่เข้ารับชมนะครับ แอมสองท่านที่ที่ที่เอ่อเกิดประเด็นปัญหาว่า เป็นเรื่องของก๊อปหรือของแท้นะครับ ผม โดยที่ ยังไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่าเป็นก๊อปหรือแท้ แล้วผมยังไม่เคยทราบมาก่อนว่ามีของก๊อปนะครับ จนจนจนวันหนึ่งน้องเขา ทักเข้ามานะครับ มี น้องที่รู้จักกันนี่แหละเขาทักเข้ามาเขาบอกว่าดูข้างในแล้วมันเหมือนจะเป็นก๊อปนะครับก็เลย จะขอคำแนะนำจาก ท่านทั้งหลายนะครับที่ที่เคยผ่านมือมานะครับชมกัน โดยละเอียดนะครับหม้อแปลงก็จะเป็นคล้ายๆกับบอสเทคทั่วไปนะครับ นี่นะครับ แต่ที่เป็นประเด็นก็คือตัวนี้นะฮะ หนึ่งก็คือสายพาด สายแพรตัวเนี้ย เขาบอกว่าถ้าเป็นของแท้มันจะไม่มี แล้วก็สองฟิวถ้าเป็นรุ่น สองพันสี่ มันจะไม่มีสองฟิวนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ ต้องต้องต้องให้ผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับดู บางคนบอกบ่ย่านลิขสิทธิ์บ่ลิขสิทธิ์จังไดข่อยเป็นคนขายเขาบ่ได้เป็นคนเฮ็ด <laughs> ผมบ่ได้เฮ็ดขายแม่งผมเป็นคนซื้อมาผมมาถามซื่อๆแม่ง นะครับ สวัสดีป๋าสมชายด้วยนะครับสวัสดี เอ่ออาจารย์นพฤทธิ์นะครับ ต้องไปถอดของตัวเองดูแล้วล่ะลองถอดบ้างครับอาจารย์ครับ ขนาดมีของสติกเกอร์บอสเทคมีอะไรต่างๆนะครับเรียบร้อยไอ้ตัวนี้ก็มีเจ็ดคู่เหมือนกับที่เขาบอกมาแต่ว่า แต่ก็ยังเป็นก๊อปอยู่เหมือนเดิมนะครับ คิดว่านะฮะสายแพรตัวเนี้ยตัวแปรก็คือสายแพรตัวนี้แล้วก็ สองฟิวนะครับหากว่าท่านใดที่มีข้อมูลหรือว่าทราบก็คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ต้องไปถอดเบิ้งโอ้ เบิ้งมองไหนว่าก๊อปกระจังว่าล่ะครับอาจารย์ผมก็บ่ฮู้ว่าหม่องไหนก๊อป ตรงไหนก๊อปผมก็ไม่ทราบดูปิ้นนะครับดูปิ้น ปิ้นนะครับตัวนี้ปิ้นข้างๆนะครับ นี่นะครับ นี่เลย นะครับ เบิ้งหม่องไหนครับป๋าท่านผอ.สนิทผมก็บ่ทราบคือกันครับอาจารย์ครับ <laughs> มีกอบเสือกันยังวะผมก็ยังบ่รู้อยู่ อันเตรียมค้อนมานี่บ่แม่นหยังไงไว้ทุบเลยเด้นี่ มีไผยอม <laughs> มาเอาเด้อ <laughs> แปดพันห้า ครับส่งศูนย์ครับอาจารย์ส่งไปยังไงแล้วมันใช้ได้ดีๆอยู่ มันใช้ได้ปกตินะครับก็คือ ก็คือ คือประเด็นคือว่ามันมันจะแท้หรือไม่แท้นั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านที่ทราบก็รบกวนด้วยนะครับ ท่านที่เขารับชมนะครับตอนนี้เป็นการไลฟ์สดจากร้านบันเทิงซาวด์นะครับพี่น้องครับผู้ใดอยากสนใจอยากได้สินค้าก็มาเบิ่งเอานะครับช่วงนี้หลายเสียเหลือเกิน ขายออกกับว่าท่านนะครับ มิก เอ็กซ์ แอร์ สิบสองก็มีนะครับมี อี คิว นะครับ แหลกตัวนี้ก็ยังว่างนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท มือสองสภาพสวยนะครับ ส่วนตัวนี้ดอกนี้ติดจองแล้วโอนมัดจำเรียบร้อยตัวนี้ทางชลบุรีรับไปแล้วนะครับ นี่นะครับปลั๊กไฟก็ยังอยู่ สวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบท่านนะครับนายต้นขอรับใจเย็นๆอ้าย เอาไว้ขาย สวัสดีจันหลังด้วยนะครับสวัสดี บอสเทคก๊อปวอเทคมั้งเอา บอสเทคกับวอเทคบ่แม่นบริษัทเดียวกันบ่ครับ บริษัทเดียวกันนะผมว่า ของผมบอมีสายแพร่มีฟิวเดียวแม่นครับเขาเจ้าว่าจังสั่นละนะครับ สวัสดีจันบอยสตาร์สวัสดี อาจารย์พันศักดิ์สิงห์ชัยนะครับโมซาวด้วยนะครับที่รับชมนะครับสินค้าร้านบันเทิงซาวก็มีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัว เอส เอ อี ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อย นะครับตัวนี้สภาพใหม่สวย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับพี่น้องครับ แล้วก็เทคโนนะครับ เอ็ม เอ เจ็ดพัน นะครับทดสอบเสียงภาพเอ่อ เอ็กซ์ แอล สิบสอง มีคนเอาละครับผม ก๊อปได้ดีมีถมไปแมนครับผม ก็ยังบ่ทราบคือกันนะครับว่ามันเป็นจังไดนะครับสวัสดีอาจารย์โก้ลุปวาเลตี้นะครับทางกระบี่ด้วยนะครับเอ่ออาจารย์ธวัชชัยครับเอ่อ หัวหน้า บุรพานะครับ ทุบๆปะนะโอ้ผู้ยุกันยุเนาะอย่ายุเด้อข่อยใจขึ้นกว่าทุบอีหลีดิ <laughs> ก็บอกก็ว่าแต่ดังครับดังครับดังแน่นอนนะครับใส่ได้ดังแน่นอนนะครับ Eurotech M E เอ่อ เอ็ม บี สองพัน อันนี้มีคนเอาแล้วนะครับ เอ็น พี อี เอ็น พี บี ก็เหลือ สี่พันห้าร้อย สี่พันแปดร้อย นะครับ นี่นะครับแอมประกอบแอมประกอบครับเบียดนะครับขางละสองบึมบึมเลยนะครับแล้วก็มิก สี่พันห้าร้อย ครับ ตัวนี้ทรัมป์มีคนเอาแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับ สองฟิวดีกว่าอีกครับ สองฟิวแมนครับสองฟิวถ้ามันเป็นตัวแท้กะกะคงจะดีกว่านะครับก๊อป ครับอาจารย์ถือ ถ้าสองพันสี่บ่มีสายแพร่แมนครับ เขาเจ้าวางสั่นนะครับแต่ว่า กะขันก๊อปกะขายในราคาซื้อมานั่นแหละครับ แปดพันห้าร้อย กะขาย แปดพันห้าร้อย น่ะไป นะครับผู้ใดจะเอาไปใส่ผมว่าดีกว่า ดีกว่าแอมประกอบอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งนะครับ เปิดเลยนะครับ เออ เปิดให้ดูนะครับ ตะเกาเสียบเสียบไฟปุ๊บตรงนี้มันจะขึ้นนะครับมันจะขึ้น นี่นะครับ พัดลมก็ใช้ปกตินะครับแล้วก็ ระบบอะไรต่างๆตัดปกติ นะฮะ นี่นะครับแอมทำงานได้ปกตินะครับมาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังก็จะประมาณนี้เอ่อเสียบสายเข้าไป เดี๋ยวหาอะไรเปิดเพลงก่อน ตัวนี้จริงๆตอนที่ซื้อมานะครับผมไม่ทราบว่ามันมันมันเป็นตัวก๊อป ไฟตอนนี้ติดอยู่นะครับตอนนี้ก็ติดอยู่ แต่ว่าตอนนี้ผมเข้าใจว่ามันโดนความร้อนแล้วมันมันมันอาจจะพองขึ้นมานะครับแต่อันนี้ผมไม่ทราบ นะครับจริงๆ เอ่อจงไว้ครับน้องสิไปเอา หมอลำเอ่อวีรยุทธ์นะครับ ยกใหม่ใช้โครงเดิมว้าย ยกจังได๋ล่ะอาจารย์มันคือใส่ได้อยู่ ใส่ได้นะครับใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ บ่ได้ยกยากนะครับแต่ว่าประเด็นคือว่า มันแท้หรือมันก๊อปหรือเฮาสิขายคันขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วที่สาเหตุที่ถามว่าก๊อปหรือบ่ก๊อปนี่ เพราะว่า อยากให้ลูกค้า สบายใจนะครับเพราะว่าขายของไปคันขายของบ่ดีไป มันกะ ลูกค้าจมให้ที่หลังมันก็ก็บ่ดีนะครับเพราะว่าขายบ่สบายใจผู้ซื้อก็บ่สบายใจ นะครับเอา ซื้อขายให้มัน สบายใจนะครับมันยังค่อยบ่ยาก นะครับบ่ยากคือหนึ่งบ่ถูกด่าสองเขาเจ้าก็บ่ได้เสียความรู้สึกกับเฮานะครับ แท้คือบอกแท้ไม่แท้คือบอกไม่แท้ เนาะอาทิตย์ คือจังเบิ่งพระนี่แหละ แท้บอกแท้ไม่แท้บอกไม่แท้ ถ้าบ่แท้ไปบอกแท้เขาด่ามาทีหลังเสียสุนัขนะครับเสียหมา นะครับ ลองข้อยก็ลองได้แต่ทีมออดิโอนี่แหละปีหน้ามาเป็นสปอนเซอร์ข้อยเด้อทีมออดิโอเจ้า ลองเพลงไหนบ่ได้นะครับลองแต่ทีมออดิโออย่างเดียว เอาเพิ่มแหมหัวหน้า เออนั่น กดเข้าไป นะครับ
ม่อนบุญระวังเคยมันมายังใจกินดอกเพิ่น
อ่ะ
ได้ขันมากไปแต่งสาวนา
นี่นะครับมันก็ดังนะครับ นะครับทุบเข้าไปทุบ <laughs> โอ้ยนายผู้บอกให้ทุบเคยมีแต่เสียให้ทุบอย่างเดียว นะครับมาฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็ใช้ได้อยู่ดิ นะครับเรื่องใช้ได้มันใช้ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ก็รู้สึกว่าสีแห้ง เกือบซ้ำๆของแถบหมดแล้วครับสวัสดี ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ
นานเมตตาลองหา
อ้าวไอ้อยากได้สติกเกอร์นี่ก็น้ำถามหอดในไล่สดบานนี่ สติกเกอร์ผมหมดแล้วหัวหน้า <laughs> สติกเกอร์ผมหมดนะครับไม่ต้องถามขอนะครับ <laughs> เจ้าเสียไปยังสติกเกอร์ หมดแล้วนะครับวงดนตรี เน็ตซาวมิวสิกนะครับสวัสดี ทุกทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับทางไลฟ์สดนะครับ
เออ สา
นี่แหละครับ
เสียงผู้ไทยอ้อยอายลืมจอยบ่มาเยี่ยมเยือนว่าอยากเป็นเคยสู่อยู่เพิง อายบ่เมินแค้นลงลืมไหล ยามผูกหมอผูกแตงเฮายามแลงโหมสาวพูดไทย
จานโอมิวสิกนะครับราคา แปดพันห้าร้อย ครับพี่น้องครับอย่าทุบเด้อ <laughs> จานแบงค์วาไรตี้นะครับเอ่อ เบิ่งจังไดครับแท้บ่ผมก็บ่รู้นะครับผมก็ได้ไล่สดถามพี่ถามน้องนี่แหละครับพัดลมก็หมุนใส่งานได้ปกตินะครับเปิดกับเสียงดังปกติสวัสดีหนึ่งร้อยหกสิบสี่ท่านนะครับที่เข้ารับชมนะครับ
ผ้าไทยไทยนา
เบิ่งหนังโป้ร้องก็ได้หัวหน้า
ไทยบอก
บาตี
สาวน้องไทย
อยู่ใกล้วัดเปิดกันนี่กับพระหำแข็งกันแล้ว หาว่าไปทั่วเอาแลกกับซี ยี่สิบผมบ่เสียแลกได้ตัวครับป๋า อยู่นี่รับแลกรับเทิร์นได้สุอย่างสุแนวครับเอามาเลยครับเอามาแลกมาเทิร์นเลยขันท่านนะครับ อ่าบอสเทคนะครับตัวนี้ตัวบอสเทค นะครับ ไฟก็ขึ้นอยู่แต่ว่าหม่องนี้มันสิฟ้องอีกหน่อยนะครับ นะครับที่มาไล่สดในกันเบิ้งนี่คืออยากให้เบิ้งอยากให้ทราบนะครับว่ามันก็เป็นประมาณนี้นะครับ
ไม่เคยเล่
หากว่ามันพังมันมันบ่พังดอกนะครับมันใช้ได้ปกติแต่ว่าประเด็นคือว่าเพื่อลูกค้าซื้อไปแล้วมันห่าง โอ้มันห่าง ประเด็นคือลูกค้าซื้อไปแล้วถ้าเกิดว่าไปพิสูจน์ไปเบิ่งแล้ว มันกอบ เขาก็สิมาว่าเฮาทีหลังได้นะครับผู้ขายขายไปก็บ่สำบายใจ นะครับอันนี้คือเอามาให้เบิ่งนะครับ ผู้ว่ากอบก็มีผู้ว่าแท้ก็มีผู้ว่ามันออกตาดนก็มีนะครับ <coughs> เอ่อสิบสามศูนย์ห้าสิบเอ็ดนะครับหรือว่าท่านใดมีข้อมูลก็ก็เบิ่งให้แน่นะครับแต่ว่าอาจารย์อาจารย์ที่อยู่กสิณพระทรง ทรงไอ้ศูนย์พะนะก็คงสิบ่พิสูจน์ปานนั้นนะครับซื้อมาเท่าใดก็ขายเท่านั้นเลยก็ได้นะครับผมว่าคงจะดีกว่าไปซื้อแอมประกอบ กับก็คงจะดีกว่านะครับดีดีดีก็ไปซื้อแอมประกอบนะครับในราคา แปดพันห้าร้อย นี่ครับเบียดครั้งละสองละสามนี่ได้สบายๆเลยนะครับ นะครับสวัสดี ท่านอาจารย์วิบูลย์ด้วยนะครับสวัสดีนาวิกงามเฉลียวนะครับของแท้ครับถ้าบ่แท้ จะบ่ดังแม่นครับถูกต้องครับ <laughs> โอ้ยนี่ก็ว่าไปรับซื้อบ่ครับซื้อคือกันครับผมอาจารย์ธรรมนูญนาธามนะครับ ไอ้ถ้าอิหยังนี่ อิหยังบุอันอันผมก็บ่ค่อย สลาดภาษาอังกฤษปานใดนะครับ ซองคือผ้าครับห่วยได้ซองเอาบอกกูบ่า เอาซองบ่เอาเอาเอานะบาโอลุง <laughs> อ่าเบอร์โทรโทรเข้ามาขออภัยนะครับ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมสวัสดีอาจารย์ลุงพงซาวนะครับ ราคานี้ดีก็แอมประกอบอย่างแน่นอนนะครับ แม่นครับ มีเบอร์หนึ่งติดต่อเข้ามานะครับ อาจารย์เขียดนะครับป๋าเขียดจองไว้แท่นหนึ่งแล้วนะครับ ก็คงจะเหลืออยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจก็เข้ามารับชมกันแล้วกันนะครับอาอาจารย์ที่กระบี่นะครับ <coughs> ขอดู rack <coughs> rack นี่มีอยู่มีตัวนี้นะครับ สิบสี่ ยู พันแปดร้อยห้าสิบ บาท <coughs> แล้วก็มี สี่ ยู สี่ ยู ก็ พันแปดร้อยห้าสิบ ตัวล่างก็ พันแปดร้อยห้าสิบ <coughs> สรุปแล้ว พันแปดร้อยห้าสิบ หมดนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ <coughs> นี่นะครับ พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ สวัสดีนัสเมาเซมิวสิกนะครับ วิจารณ์ อาจารย์วิจารณ์วิเศษฤทธิ์เอ้ยวิเศษมากนะครับ ราคาครับ แปดพันห้าครับอาจารย์ครับ อาจารย์วุฒิชัย <coughs> มีจักแท่นครับ มีสองแท่นครับ แท่นหนึ่งป๋าเขียดแล้วว่าเราเสียวแล้ว นะครับ แหลกนะครับ พาดู rack ก่อน rack ตัวนี้ rack ตัวนี้ rack ตัวนี้ หก ยู นะครับ พันแปดร้อยห้าสิบ บาทคือกันนะครับ rack พันแปดร้อยห้าสิบ มาเลยนะครับ อันน้อยอันน้อย อันยาว อันแซ่สัน แต่ว่าตัวนี้พันห้าร้อยห้าสิบครับ ยังไม่ใบเลย สี่ ยู เก้า นิ้วนะครับ แอมตัวนี้ก็ญาติกันนะครับหมู่บ้านนี่ลูกค้าตีกันอยู่หน้าบ้านนะครับ ว่าญาติซื้อแอมตัวนี้นะครับพันแปดร้อย นะครับ <coughs> พันแปดร้อยตัวนี้ญาติกันบักเป็นตะไนนะครับ <laughs> อ่า ส่ง จันทบุรีนะครับมื้อนี้เดี๋ยวส่งไฮเดอร์นะครับ แล้วก็ mix ตัวนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจสวัสดีจันจักริดด้วยนะครับ อาจารย์เสือมิวสิกนะครับ ได้รับของไปนอกครับ อาจารย์ครับ <coughs> ส่งหลอกไปให้ปาโมด อาจารย์ปาโมดเสียปาโมดทางหนองคายนะครับ ท่านมานอกครับสองแท่นเลย สองแท่นเลยนะครับ แท่นหนึ่งเพิ่นจองไว้นะครับหมู่เดี๋ยวจังไหนครับเพิ่นบ่มาเอากะเดี๋ยวจิทักบอกนะครับ เสียปาโมดครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี <coughs> ที่เข้ารับชมกับการไลฟ์สดของร้านบันเทิงซาวด์นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ตู้นะครับผ้าเบิงอย่างอื่นนะครับ ตู้ ของ อาร์เทค นะครับ ตู้ อาร์เทค ตัวนี้เสียงดีเสียงดังมากนะครับ ไม่ๆเลยนะครับ สีบ้อนเลยถลอกเลย ลูกค้าซื้อไปท่วมกับโควิดนะครับเจ๋งก่อน <laughs> เพิ่นเลยเอิ่นไปเอานะครับ ตัวนี้ยังบ่มีห้อยเลยนะครับ มีแต่ฝุ่นส่วนหลายจะเป็นฝุ่น นะครับ สภาพใหม่ๆ ขายอยู่ เอาจักบาทเนาะ ขายจากพันหกไป นะครับ ตู้เปาเดอร์พันหกนะครับ เอามีอนาล็อก turn ไหนบ่ครับ อ่าตรงเบื้องก่อนครับขันบ่ใหญ่หลายก็รับ turn อยู่ครับ ได้รับของแล้วขอบคุณหลายๆครับ อาจารย์อ่าสอมิวสิกนะครับ ขอชมสายเมนไฟเนี่ยครับ สายเมนไฟเหมือนครับอาจารย์ครับ ตู้มอนิเตอร์ตัวนี้นะครับ ตู้ พี เอส สิบห้า พร้อมดอก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้ สิบเอ็ด เอ่อ พี เอส นะครับ สภาพดีเลยนะครับ ตัวนี้ แขวนก็ได้ตั้งก็ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นดอกของ K-Power ครับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพายางเบิงนะครับ มื้อนี้กะพามาเบิงแอมซะก่อนนะครับ แอมตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็เอาเลือกชมได้นะครับ อันโตยกบาท สี่พันห้าร้อย ครับไป สี่พันห้าร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย แปดมิกแปดช่องครับ แปดช่องรับอยู่ครับผม ธงชัยภาพยนตร์รับหนึ่งแท่นนะครับ เดี๋ยวจังแชทหากันได้นะครับ อาจารย์เด้อ นะครับ สายสีข้อมีบอสีข้อทุบด่วนว้ายตายได้บันเสียสุริยันเจ้ามันอยู่ข่อยเด้อ <laughs> ข่อยขึ้นนี่บ่คือบ้านเขาดิ นะครับ ตู้ตัวนี้ก็ หมู่บ้านนี่ พี่น้องฟังเล่าว่าสิสั่งนะครับถามไปถามมามีจีรี ตู้อ่า ตู้ฮันโหลดนะครับ กลางสองดอกแหลมสองดอกนะครับ ถามไปถามมาอยากได้กลางสามดอกเจ้าอยากได้ตู้อเมเจอร์ราคาพันแปดอยู่ไสสิมีขายอีพอข่อย อยากได้เสียงกลางสามดอกนะวะเสียงกลางสามดอกเสียงแหลมสองดอก มันก็บ่มีละพี่น้องเอ้ย นะครับทั้งนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ ตู้ตู้ตู้ ราคานี้แค่หม้อแปลงก็คุ้มแล้ว นะครับ แม่นครับตัวนี้ราคาคุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็สิเป็นตู้ไออีทนะครับ ตู้อีทออดิโอตู้แขวนฮอนโหลดมีอยู่แปดใบนะครับ ผู้ใดอยากขยายกิจการก็มาเอานะครับ ขายใบละพันนะครับ พี่น้องครับ สภาพดีเลยนะครับ แต่ว่า อันนี้ไม้ยังดีเลยครับไม้ยังดีเบิ่งใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นคราบซิลิโคนซื่อๆนะครับ เทิร์นได้บ่ครับไอ้เมดแล้วครับอาจารย์ เอ่อแอมสองแท่นเมดแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆครับทุกคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับพี่น้องปกไปนะครับพามาเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นตัวแท้หรือตัวก๊อปนะครับ ผู้ที่มีประสบการณ์ นะครับ ในการอยู่ ของในเรื่องของบอสเทคนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเองผมบ่ค่อยถนัดนะครับ เพราะว่าตอนซื้อมากก็เข้าใจว่าเป็นของแท้นะครับ เพียงแต่ว่าเห็นหน้าตรงนี้มันยุบๆก็คิดว่ามันถือความร้อนนะครับ แต่จริงๆแล้ว ก็มีผู้ทักเข้ามานะครับ ก็เลยเกิดความสงสัยเอะใจคือเศร้าก็เลยโพสต์นะครับโพสต์ถามว่า มันเป็นยังไงนะครับ เอานะครับจังไดก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ อ่าสองท่าน <coughs> หรือว่ามีมีท่านหนึ่งที่เพิ่นจะเข้ามาเอานะครับ หรือว่าติดจองอยู่ นะครับ อีกท่านหนึ่งภายท่านใดจะรับไป พิจารณาก็จังค่อย ทักแชทเข้ามานะครับกับเบิ่งตามที่ผมแจ้งตามรายละเอียดแล้วเนาะนะครับ หม้อแปลงก็ก็เหมือนผมก็ว่ามันเหมือนถ้าเป็นก๊อปนะมันก็จะเหมือนกับของจริงทุกอย่างนะครับของแท้ทุกอย่าง <coughs> แต่ว่าด้วยเกียรติอะไรอาจจะ ต่างกันไหมอันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่า ผมก็ไม่เคยชำแหละดูนะครับเมื่อก่อนก็เป็นผู้บริโภคตอนนี้ก็หันมาเป็นผู้ขาย สักหน่อยก็จะเป็นเอเย่นใหญ่นะครับ <laughs> ครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากติดตามเพจร้านบันเทิงซาวด์แล้วก็ช่อง YouTube บันเทิงซาวด์ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
แดนดินถิ่นสะตอฝักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา ลมวอยวอยใจลงลอยฟ้าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด้คิดฮอดหมู่บ้าน จากกันวันออกพรรษา